เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งไทยเจอกับทางสิงคโปร์ในช่วงเย็นวันนี้ โดยการนี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสอง ปีนะฮะ กับทางทีมชาติสิงคโปร์ชุด ยู ยี่สิบสอง ปีกลุ่ม บี นัดที่หนึ่ง วันที่ สามสิบ เวลา สิบหกนาฬิกา ณ สนามปรินซ์สเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง ที สปอร์ต เจ็ด และก็ เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ ในครั้งนี้ โดยรายงานนี้เรามาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของไทยนะฮะ การก่อนกันและกัน เริ่มไปที่วันที่ เก้า เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะสิงคโปร์ไป ห้าต่อศูนย์ สิบสี่ เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง กัมพูชาแพ้ไทยไป ศูนย์ต่อห้า วันที่ สิบหก เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง สปป.ลาว แพ้ไทยไป ศูนย์ต่อหนึ่ง สิบเก้า เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะอินโดนีเซีย หนึ่งต่อศูนย์ และวันที่ สิบสอง เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง เวียดนามชนะทีมชาติไทยไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทางสิงคโปร์นั้นก็จะมีวันที่ เก้า เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะสิงคโปร์ไป ห้าต่อศูนย์ วันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง กัมพูชาแพ้สิงคโปร์ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ สิบสี่ เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง สิงคโปร์เสมอมาเลเซียไป สองต่อสอง วันที่ สิบสี่ เดือน สาม สองพันยี่สิบสาม สิงคโปร์แพ้ฮ่องกงไป ศูนย์ต่อหนึ่ง และวันที่ ยี่สิบหก เดือน สาม สองพันยี่สิบสาม สิงคโปร์แพ้กัมพูชาไป หนึ่งต่อสอง เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันต่อเลยก็แล้วกันครับ โดยช้างศึกหนุ่มทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี เคยฝากผลงานไว้ในรายการนี้ล่าสุดเมื่อซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม โดยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแต่ก็แพ้ต่อทางเจ้าภาพ ทีมชาติเวียดนามไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ความพร้อมในเกมนี้โค้ชระอิสระศรีโทโรกุนซือของทีมขุมกำลังหลักยังคงเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีในรายการโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม คว้าอันดับที่ สี่ จากรายชื่อ ยี่สิบ คน อาจจะขาดโจนาธานเข็มดี และก็เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์สองนักเตะที่จะตามมาสมทบกับทีมในภายหลัง ถึงอย่างไรก็ตามนะฮะแกนหลักชุดนี้มีสองนักเตะที่ค้าแข้งในลีกยุโรป ทั้งชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชจากทางเอสโตริลเปรเยีย ทีมในลีกโปรตุเกส และก็อาชิตพลคีรีลมจากทาง เอฟ ซี อัลส์บวก สองในลีกเยอรมันตัวด้านตัวไทยลีกนั้นก็มีทั้งโสมพลวิทย์รักยาศธีรศักดิ์เผยพิมาย อภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วน อนันต์ยอดสังวาน ชนรงค์พรหมศรีแก้ว ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ ปรเชษฐ์ทอดสนิท และก็ลีออนพิชเจมส์ในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยงานนี้เมอร์ไลออนทีมชาติสิงคโปร์ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี ลงเล่นอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมในเกมล่าสุดแพ้กัมพูชาไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง ซึ่งความพร้อมในเกมนี้เฟลิเป้อิล กุนซือของทีมผู้เล่นส่วนใหญ่ สิบสาม จากทั้งหมด ยี่สิบ คน มาจากสโมสรยังไลออนทีมดังในลีกของประเทศตนเอง โดยตัวหลักที่น่าจับตามองก็มีทั้งนิกกี้เมอร์วินซิงแข้งหนึ่งเดียวที่เล่นให้กับทางสโมสรนอกประเทศ อันบิเรกเนกาตะจากประเทศญี่ปุ่น นอกจากนั้นก็ยังมีจอร์แดน เอ็มมาวิล อับดุลราซัก เฮริส จัวส ไรอัน ชานิซา จาเรต แกร์เกอร์ ตัวหลักพร้อมลุยในครั้งนี้ โดยบทวิเคราะห์ในเกมนี้นั้นงานนี้ทีมชาติไทยส่วนใหญ่ผู้เล่นส่วนใหญ่ในชุดนี้เป็นนักเตะจากรายการโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม คว้าอันดับที่สี่ด้วยผลงาน สาม เกมเสมอซาอุดิอาระเบีย สองต่อสอง ชนะกาตาร์ไป หนึ่งต่อศูนย์ และก็แพ้คูเวตไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนด้านทีมชาติสิงคโปร์เก็บตัวฝึกซ้อมก่อนจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องไป สอง เกมก่อนหน้านี้ทว่าผลงานก็ไม่ค่อยสู้ดีนักแพ้รวดเริ่มจากทางแพ้ฮ่องกงไปศูนย์ อ่า หนึ่งต่อศูนย์ และก็ล่าสุดแพ้กัมพูชาไป สองต่อหนึ่ง ทั้งสองทีมเจอกันมาในศึกซีเกม สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยชนะไป สามต่อศูนย์ และก็ชนะไป ห้าต่อศูนย์ โดยงานนี้มีโอกาสที่ช้างน้อยของเรานะฮะจะลุยแหลกไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น และก็มีโอกาสชนะได้ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจศึกช้างน้อยของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ กระหึ่มไทยลีกเอเจนต์ปราตามาอาหารยื่นข้อเสนอให้กับทางเมืองทองนะโดยเอเจนต์ปราตามาอาหารยื่นข้อเสนอให้กับเมืองทองทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีกพิจารณาในการคว้าตัวแบ็กตัวท็อปทีมชาติอินโดนีเซียรายนี้ไปร่วมทัพซึ่งการทางการปราตามาอาหารนะฮะต้องการโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นในการออกไปค้าแข้งต่างแดนหลังออกไปลุยลีกญี่ปุ่นแต่ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรนักกับโตเกียววาดี้ ประกอบกับทางเมืองทองขาดแบ็กซ้ายในตอนนี้จากสถานการณ์สุพรปินากาตาโพตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมในครั้งนี้สำหรับทางปราตามาอาหารแบ็กซ้ายทีมชาติอินโดนีเซียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีความสามารถพิเศษในการทุ่มไกลแม่นยิ่งกว่าเตะคอร์เนอร์ซะอีกทำให้ทีมมีโอกาสที่จะลุ้นประตูในกรอบเขตโทษจากจังหวะนี้แต่ในการรายงานระบุได้ว่าถึงแม้ว่าเมืองทองจะไม่ได้สนใจที่จะคว้าตัวปราตามาอาหารตั้งแต่แรกแต่พวกเขาก็รับข้อเสนอนี้ไว้พิจารณาสำหรับโควต้าอาเซียนในรายการหน้าเพิ่มเติมอยู่นะอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเมืองทองจะได้นักเตะยอดทุ่มไกลรายนี้หรือไม่นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เคสุเกะฮอนดะของจริงสรุปตารางคะแนนฟุตบอลชายซีเกมกลุ่ม เอ นัดแรกโดยทางเคสุเกะฮอนดะนะฮะแข้งตำนานทีมชาติญี่ปุ่นจัดหนักจัดเต็มฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่นัดแรกพาเจ้าภาพกัมพูชาขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ ตามมาด้วยอันดับที่สองทีมชาติอินโดนีเซียที่เก็บไปทั้งหมดสามแต้มเช่นกันแต่ผลต่างประตูน้อยกว่า เป็นว่างานนี้ถ้าผมทางเคสุเกะฮอนดะนะฮะก็พาทาง ทีมกัมพูชานั้นชนะติมอร์เลสเต้ไปได้ สี่ต่อศูนย์ ก็นำอินโดขึ้นไปแซงรั้งอันดับที่หนึ่งของกรุ๊ป เอ ซึ่งอินโดนั้นก็ทำไปได้ถึง สามต่อศูนย์ ในขณะนี้เอาเป็นว่ากรุ๊ป เอ นั้นโหดเหี้ยมเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นเรากรุ๊ป บี ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ บิ๊กยิมเข้าให้กำลังใจช้างศึกก่อนจะบู๊สิงคโปร์นัดแรกในศึกซีเกมในครั้งนี้โดยผู้จัดการทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีให้กำลังใจทัพนักเตะเตรียมจะสู้ศึกซีเกมนัดแรกที่ประเทศกัมพูชาย้ำชัดขอให้เล่นอย่างมีสมาธิโดยการนี้ทาง อี ดี ซี Stadium นะฮะสนามฝึกซ้อมประเทศกัมพูชายุทธนาหยิมการุณผู้อำนวยการทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเข้าไปให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชานัดแรกกับทีมชาติสิงคโปร์ทางบิ๊กหยิมยุทธนายิมการุณนะฮะผู้จัดการทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีได้กล่าวนะว่าอยากจะให้พวกเรานั้นสร้างประวัติศาสตร์ในศึกซีเกมครั้งนี้ที่พวกเราทั้งนักเตะและก็ทีมโค้ชชุดนี้ร่วมกันพาทีมคว้าเหรียญทองให้จงได้ซึ่งจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีของทุกคนการแตะเตะที่กัมพูชาเราก็ต้องปรับตัวให้ดีระวังเรื่องใบเหลืองใบแดงขอให้เล่นกันอย่างมีสมาธิและก็อย่าตัดสินใจผิดพลาดไปอาจทำให้ทีมลำบากใจแต่ก็เดินหน้าสู้เต็มที่ควบคุมเรื่องอารมณ์ให้ดีผมเชื่อมั่นเลยว่าเราจะสามารถคว้าเหรียญทองมาฝากชาวไทยได้อย่างแน่นอนนะส่วนเรื่องอาชีพก็มีอย่างแน่นอนครับเบื้องต้นถ้าคว้าเหรียญทองได้จะได้คนละ สามแสน บาทซึ่งเป็นขั้นต่ำยังไม่รวมที่จะมีคนอัดฉีดและการคว้าชัยในแต่ละนัดที่จะสะสมไปเรื่อยๆด้วยในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม มีดังต่อไปนี้ วันที่ สามสิบ เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาไทยพบกับทางสิงคโปร์ณสนามปรินซ์สเตเดียมวันที่ หก พฤษภาคม เวลา สิบ สิบหกนาฬิกาไทยเจอกับทางมาเลเซียณสนามปรินซ์สเตเดียมวันที่ แปด พฤษภาคมทางเวลา สิบหกนาฬิกาสปป.ลาวเจอกับทางทีมชาติไทยณสนามปรินซ์สเตเดียมและวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาทีมชาติไทยเจอกับทางทีมชาติเวียดนามที่สนามปรินซ์สเตเดียมนั่นเองครับส่วนรอบการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนั้นก็รอบชิงชนะเลิศนะฮะจะแข่งขันกันที่สนามกีฬาที่แห่งชาติมรดกเตโซในวันที่ สิบสาม และก็ สิบหก พฤษภาคมตามลำดับในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับสู้ๆนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเปิดตัวตัวเลขค่าจ้างราดาเมลฟันเกาลุยลีกมาเลเซียโดยทางเอลเดปาติโบนะฮะสื่อโคลัมเบียออกมาเปิดเผยตัวเลขค่าจ้างของราดาเมลฟันเกากองหน้าวัย สามสิบเจ็ด ปีที่จะได้รับจากยอดทีมแห่งมาเลเซียซุปเปอร์ลีกอย่างยะโฮดารุนตักซิมจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐต่อฤดูกาลนอกจากนั้นยังมีโบนัสอื่นๆเพิ่มเติมโดยทางสื่อโคลัมเบียเปิดเผยถึงข้อเสนอที่ยะโฮดารุนตักซิมมอบให้กับทางราดาเมลฟันเกากองหน้าในวัย สามสิบเจ็ด ปีชาวโคลัมเบียของสโมสรราโยบาเยกาโน ในลีกสเปนที่จะหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนมีมูลค่าถึง หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐต่อฤดูกาลหรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านบาท ตกเดือนละ สองจุดแปดสาม ล้านบาท โดยเงินจำนวนดังกล่าวนั้นยังไม่รวมโบนัสและก็ออปชั่นอื่นๆนะสำหรับทางลาดาเมลฟันเกาเป็นนักเตะชื่อดังที่ผ่านการค้าแข่งกับสโมสรชั้นนำของโลกมาหลายทีม ทั้งริเวอร์เพจ เปอร์โต อาร์เตติโกมาดริด โมนาโก แมนยู เชลซี กาลาตาสลาย และปัจจุบันก็ค้าแข่งกับทางบราโยบาเยกาโน โดยสัญญาจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันหกสิบหก ในครั้งนี้นั่นครับ นะผมเป็นว่างานนี้สร้างความฮือฮาอีกครั้ง ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ